ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ ADV 160 ปี 2026 ซึ่งก็มีคุณผู้ชมหลายท่านขอให้ผมช่วยรายงานข่าวอย่างต่อเนื่อง เพราะว่ากำลังสนใจรุ่นใหม่ ที่คาดได้ว่าจะมีการปรับโฉมใหม่หมดทั้งคัน และจะมีหน้าจอแบบ TFT ที่ให้สีสันสวยงาม เช่นเดียวกับ PCX 160 โฉมใหม่ปี 2025 ที่เพิ่งมีการเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 9 มกราคม พ.ศ. 2568 ซึ่งนอกจากจะมีการปรับโฉมใหม่หมดทั้งคันแล้ว Honda ยังได้มีการเพิ่มเติมเทคโนโลยีใหม่ ติดตั้งหน้าจอเรือนไมล์แบบ TFT สีสันสวยงามขนาด 5 นิ้ว ก็เลยทำให้แฟนคลับของ ADV 160 ตั้งคำถามขึ้นมา ว่าเมื่อไหร่จะมีการปรับเรือนไมล์ให้กับ ADV 160 กันบ้าง ซึ่งการพัฒนาเรือนไมล์ที่มีหน้าจอสีสันสวยงามแบบนี้ มันเป็นการเปลี่ยนยุคของเทคโนโลยี ที่สร้างแรงดึงดูดใจ สร้างความเร้าใจ เหมือนที่ก่อนหน้านี้เราเคยคุ้นเคยกับเรือนไมล์แบบเข็มวัดความเร็ว เข็มวัดรอบ จนเมื่อมีการเปลี่ยนเป็นหน้าจอ LCD เข้าสู่ยุคดิจิทัลทำให้รถนั้นดูมีเสน่ห์ มีความน่าใช้มากขึ้น และวันนี้การเปลี่ยนเทคโนโลยีจากหน้าจอ LCD สีขาวดำมาเป็นหน้าจอ LCD แบบ TFT ที่มีสีสันสวยงาม จึงเป็นจุดเด่นที่หลายคนเฝ้ารอคอย และวันนี้ทุกอย่างก็ใกล้ความจริงเข้ามาแล้วครับ สื่อมวลชนชื่อดังของอินโดนีเซีย อีวานบานาลัน ได้มีการเกาะติดและรายงานข่าวอย่างใกล้ชิดเช่นกัน ล่าสุดเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม พ.ศ. 2568 ได้มีการรายงานข่าวถึงเจ้า ADV 160 รุ่นใหม่ ที่ Honda อินโดนีเซียได้มีการยื่น เอกสารต้นทุนของราคาตัวรถ ให้กับกรมสรรพากรเพื่อใช้ในการคำนวณภาษี ก็เลยทำให้ได้ทราบว่า ขณะนี้ใกล้ถึงเวลาที่จะมีการเปิดรถใหม่กันแล้ว จากการคำนวณคร่าวๆของอีวานบานาลัน มีการประเมินว่าราคาใหม่จะแพงขึ้นกว่าเดิมประมาณ 2 ล้านรูเปีย คิดเป็นเงินไทยประมาณ 4,000 บาท ย้ำนะครับว่า จากการคำนวณคร่าวๆ อย่างไม่เป็นทางการของสื่อมวลชนอินโดนีเซีย คาดว่าราคาใหม่ของ ADV 160 จะแพงขึ้นกว่าเดิมประมาณ 4,000 บาท จะจริงเท็จอย่างไรไม่มีใครตอบได้ในขณะนี้ แต่ก็มีแนวโน้มที่เป็นไปได้กับราคาใหม่ที่แพงขึ้น 3,000 4,000 หรือ 5,000 บาท ปัจจุบันนี้ ADV 160 ที่มีขายในเมืองไทยอยู่ที่ 99,900 บาท ราคาใหม่ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 104,000 บาท บวกลบสัก 1,000 บาท ไม่น่าเกินไปกว่านี้ครับ สำหรับเทคโนโลยีหน้าจอเรือนไมล์แบบ TFT ขนาด 5 นิ้ว ก็เป็นจุดเด่นที่หลายคนอยากได้ ส่วนเทคโนโลยีใหม่ๆ จะมีอะไรเพิ่มเติมไปกว่านี้หรือไม่ ยังไม่อาจทราบได้ในขณะนี้ครับ เรื่องราวความเคลื่อนไหวของ ADV 160 จะมีการเปิดตัวกันในช่วงเดือนกันยายนนี้ หรือจะเป็นเดือนตุลาคม เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวที่อินโดนีเซีย เพื่อจะได้ทราบว่ากำหนดการเปิดตัวที่เมืองไทยของเราจะเป็นช่วงเวลาไหน ติดตามกันให้ดีๆครับ